สวนครัวของพ่อ ยังรอลูกกลับคืนมา รดน้ำเก็บผักจับปลา เอามาเข้าครัวทำกิน อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็ เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับ เช้านี้ครับเป็นวันจักรีนะครับ เป็นวันหยุด นี่ครับ เป้าหมายของพ่อพงษ์เช้านี้2 ชั่วโมงเนี่ยนะครับพ่อพงษ์จะจัดการหญ้า ที่อยู่ระหว่างต้นอินทผลัมเนี่ยครับ ก็คือในระหว่างแถวเนี่ยพ่อพงษ์จะปลูกดอกกระเจียวไว้นะครับเนี่ยตรงระหว่างต้นเนี่ยครับ ฉะนั้นพ่อพงษ์ก็ต้องมากำจัดหญ้าให้มันครับเหมือนที่พ่อพงษ์กำจัดหญ้าในแปลงดอกกระเจียวอะครับ พอ ดายหญ้าในร่องอินทผลัมนี่นะครับ แถวนี้นะครับพ่อพงษ์วันนี้พ่อพงษ์ตั้งไว้2 แถวครับ คือแถวนี้กับอีกแถวหนึ่งอยู่ฝั่งทางโน้นครับ ถ้า เสร็จจากดายหญ้านี้แล้วนะครับ พ่อพงษ์ก็จะไปเก็บลูกหม่อนนะครับ เก็บลูกหม่อนไปฝากหลานนะครับ หลานจะกลับไปทำงานที่ขอนแก่นครับ ก็เลยว่าจะเก็บไปฝากหลานครับ นี่ครับตามร่องอินทผลัมก็จะเป็นแบบนี้ครับ ระหว่างต้นเนี่ยพ่อพงษ์ก็จะปลูก ต้นไม้แทรกกลางไว้นะครับ อันนี้พ่อพงษ์ปลูกมะนาวนะครับ แต่ว่าตั้งแต่ตรงนี้ลงไปเนี่ยยาวไปจนสุด ที่นู่นเลยครับนู่นข้างใต้นู่นนะครับ พ่อพงษ์ปลูก ดอกกระเจียวไว้ครับนี่ อันนี้หลุมดอกกระเจียวนะครับ อยู่ระหว่างต้นนะครับ อยู่ระหว่างต้นอินทผลัมนะครับ นี่ครับ บริเวณเนี้ยครับ ก็จะเป็นหลุมดอกกระเจียวครับ นี่แหละพ่อพงษ์จะเอามาเอาหญ้าพวกนี้ออกครับ วันนี้ครับ เดี๋ยวลงมือทำกันเลยครับ นี่ครับ พ่อพงได้ถากหญ้าระหว่างต้นอินทผลัม เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวพ่อพงจะพาไปสำรวจนะครับเป้าหมายของพ่อพงวันนี้ครับ2แถว เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราไปสำรวจผลงานกัน นี่ครับผลงานดายหญ้าของพ่อพงวันนี้ครับ2 ชั่วโมงผ่านไปนี่ครับหลุมดอกกระเจียวครับที่อยู่ระหว่างต้นอินทผลัมเนี่ยครับ ตลอดทั้งแนวพ่อพงจะ เอาดอกกระเจียวมาเสริมไว้ตรงนี้ตลอดนะครับ ตลอดแนวเลยนะครับ พอฝนมามันก็จะเกิดครับคราวนี้มันก็จะเริ่มแทงหน่อตอนนี้ก็มีเห็นหน่อแทงมาแล้วบ้างก็มีนะครับ อันนี้เป็นมะเดื่อฝรั่งครับ ครับ ต้นอินทผลัม อันนี้เป็นอะไรนะ เมลอนหรือเลมอนอะไรนี่แหละ <laughs> เพื่อนเขาให้ กิ่งมาครับ นี่ครับ สุดแนวเลยนู่นไปจนสุดนั่นนะครับ อันนี้แถวหนึ่ง เดี๋ยวพ่อพงพาไปดูอีกแถวนะครับ คือระหว่างต้นเนี่ยจะปลูกดอกกระเจียว ไว้ระหว่างกลางทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวไปดูอีกแถวหนึ่งครับ อยู่ฝั่งทางโน้น อยู่ฝั่งทางโน้นนะครับ ข้ามมาอีกฝั่ง พ่อพงจะถ่ายขึ้นข้างบนนะครับคราวนี้ จะย้อนแสงหน่อย แถวนี้พ่อพงจะพาเดินขึ้นข้างบนนั่นครับ นี่ หลุมดอกกระเจียว หญ้าพวกนี้เราก็เก็บไว้ทำปุ๋ยครับส่วนหญ้าที่อยู่ข้างๆต้นพวกนี้พ่อพงก็จะรอให้มันยาวก่อนแล้วก็จะใช้เครื่องตัดหญ้ามาตัดนะครับ แล้วจะเอาเวลาเราตัดแล้วก็เอาหญ้าพวกนี้กลบหน้าดินบริเวณพวกนี้ไว้ครับ แล้วปีหน้าเราก็จะได้ปุ๋ยหน้าดิน เขี่ยมากบต้นอินทผลัมอีกครั้งหนึ่งครับ คือพ่อพงจะทำแบบนี้ตลอดครับ ช่วงนี้พ่อพงก็จะเอาออกแค่บริเวณรอบต้นครับหญ้าครับ ส่วนด้านข้างๆอย่างนี้ก็ปล่อยให้มันยาวให้มันงามไปก่อนแล้วก็พอฝนมาเนี่ยมันงามแล้วเราค่อยเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด พอเครื่องตัดหญ้ามาตัดแล้วเนี่ยเราก็เอา ใบหญ้าพวกนี้มากบหน้าดินบริเวณทางเนี่ยเดินนะครับ บริเวณทางนี้ก็คือพ่อพงเอาไว้ขับซาเล้งครับ ขับซาเล้งเอาน้ำหมักเอาปุ๋ยอะไรพวกนี้ครับ เวลาเรามาในสวนแล้วมันก็จะสะดวกมันก็จะต้องไม่ คือเราไม่ต้องแบกนะครับใส่ท้ายซาเล้งมาเราก็เทใส่เลย เราก็ไม่เหนื่อยนะครับนี่ครับ นี่เราจะเอาใช้เครื่องตัดหญ้าตัดเอาครับพวกนี้ รอให้มันยาวก่อนครับเราจะเอาออกเฉพาะ ที่มันมีพืชเราอยู่มีต้นไม้เราอยู่รอบๆแค่นั้นครับ อันนี้เป็นดอกกระเจียวครับ นี่ต้นอินทผลัมพ่อพงก็จะทำอย่างนี้นะทุกร่องเลยครับ เดี๋ยวไปเก็บหม่อนกันครับ จะเอาลูกหม่อนไปฝาก หลานครับ นี่หม่อนก็จะเก็บตรงนี้ ครับ จะเอาไปฝากหลานหลานจะกลับขอนแก่นครับ นี่หม่อนพ่อพงก็จะเก็บบริเวณซุ้มนี้แหละครับ กลาง ระหว่างสวนเนี่ยครับ ไปครับทีนี้มาเก็บหม่อนด้วยกันครับนี่ครับ ซุ้มหม่อนอยู่กลางสวนกำลังสุกแดงเลยครับ ไปครับไปเก็บด้วยกัน นี่ครับ เก็บเสร็จแล้วครับนี่ได้เยอะเลยเต็มตะกร้า อันนี้จะเอาไปฝากหลานครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
สวนครัวของพ่อ จงรอลูกกลับคืนมา รดน้ำปลูกผักจับปลา เอามาเข้าครัวท กิน อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขเท่านี้ก็เพียง พอแล้ว